สวัสดีค่ะพบกับช่องพรทิพย์ ชาแนล อีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มไก่ยิ้มกันเช่นเคยนะคะ เราเข้าไปดูแม่ไก่ไข่ตอนเที่ยงวันกันค่ะตอนนี้ตอนเที่ยงนะคะไปดูว่าแม่ไก่ทำอะไรกันอยู่นี่ แม่ไก่ไข่ของเรา แม่ไก่ตัวอ้วน นี่นะคะบรรยากาศตอนเที่ยง มีไล่จิกมีไล่จิกกันมีไล่จิกกัน อาหารที่เราให้ไว้ตอนเช้าก็ยังไม่หมดนะ โอ้ยอันนี้เหลือเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ รังไข่กันบ้างนะคะ โอ้โห ไข่เต็มเลย นี่โอ้โห ไข่เต็มตะกร้าเลยนะคะวันนี้ ข้างล่างก็มีนะ โอ้นี่ ไข่เต็มเลยค่ะ ฟองใหญ่แล้วก็ สวยงามมากๆเลย อันนี้แม่ไก่อยู่ในนี้ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ดูหน่อยนี่ นะคะไข่ไก่ นี่ไข่ไก่เยอะแยะเลยค่ะตอนเที่ยงวัน ไก่ส่วนมาก 90 ประมาณ 95% เลยนะ เขาออกไข่ แล้วนะคะ ไก่ 95% ออกไข่แล้วอาจจะมีออกช่วงเย็นๆอีกนิดๆหน่อยๆนะ เราก็สามารถเก็บไข่ไก่ได้เลย ตอนนี้ก็เป็นฤดูร้อนนะคะ อากาศแปรปรวน ฤดูร้อนแต่ว่ามีฝนตกในช่วงของพายุเข้า น้ำสีแดงๆนะคะเป็นวิตามินที่เราผสมกับน้ำให้ไก่กิน วิตามินอันนี้เป็นวิตามินชนิดน้ำนะคะ แล้วก็มาผสมน้ำให้ไก่กินอีกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าไก่เราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงมีภูมิต้านทานแล้วก็ไข่ดกฟองใหญ่ ให้เรานะคะ ไข่ดกฟองใหญ่อย่างที่เห็นเลยนะ อาหารไก่นะคะ สำหรับไก่พันไข่ จะเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูป เขาเหมาะกับอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งไก่ของเราก็กินอาหารล้วนๆเลยนะ ไม่ได้มีอาหารเสริมอย่างอื่น ไม่ได้ให้หยวกกล้วย ไม่ได้ให้ผัก ไม่ได้ให้อะไร เพราะว่า เรา ไม่มีเวลาทำนั่นแหละ ไม่มีเวลาทำจริงๆแล้วเขาสามารถ กินได้ กินอาหารอย่างอื่นได้แล้วนะคะ สามารถให้หยวกกล้วยได้ ให้ผักต่างๆได้นะ ไก่ชุดนี้ให้ไข่มาแล้ว7 เดือน ตอนนี้ก็กำลังดีเลยนะ ถือว่าเป็นวัยที่กำลัง ให้ไข่ได้ดี ให้ไข่เต็มที่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะ ให้กินกระถิน เดี๋ยวเราเอาผักกระถินมาให้กิน เป็นอาหารว่าง ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นครั้งแรกเลย ที่เอาใบกระถินมาให้กิน ก่อนหน้านี้ เราก็เคยใช้ หยวกกล้วยนะคะหยวกกล้วยสับ ผสมกับอาหารให้เขากินเหมือนกัน แต่ว่าก็ทำได้แค่วันสองวัน เนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาในการผลิตอาหารเสริม นี่ เอามาให้เขาจิกเล่นแก้เครียด โอ้รุมกันใหญ่เลย ส่วนวิตามินนะคะ เราใช้ตัวนี้นะวิตามิน อันนี้ใกล้หมดแล้ว เป็นน้ำสีแดงๆนะคะ ผสมกับน้ำเปล่า ประมาณ1 ฝา 2 ฝาก็ได้ แล้วแต่เราเลย ผสม 1 ถึง 2 ฝานะคะ แต่ส่วนมากแล้ว ไม่ได้เทใส่ฝาน่ะ กะเอาเลยเทใส่น้ำได้เลย อันนี้แล้วก็มีวิตามินตัวนี้นะคะเป็น อาหารเสริมชนิดผง ก็ มีส่วนในการบำรุงไข่ไก่ เหมือนกันนะนี่ ส่วนผสมของเขาจะอยู่ด้านหลังว่ามีอะไรบ้าง ก็บำรุงแม่ไก่บำรุงไข่ไก่นะคะให้ ไข่ดก ให้ไข่สมบูรณ์ให้ไข่แบบว่า มีเปลือกที่แข็งแรง สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงไก่ไข่นะคะ ก็ วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกก็ต้องเตรียมเงินทุนสำหรับซื้อไก่สาว เตรียมเงินทุนสำหรับทำโรงเรือน ของไก่สาวของเรานะคะ แล้วก็เตรียมในส่วนของเรื่องอาหารไก่ เราควรจะมีอาหารไก่ให้แม่ไก่กินล่วงหน้าประมาณ 1 เดือนในระหว่างที่ไก่ยังไม่ไข่นะคะ คือการเลี้ยงไก่พันไข่นี้เราจะซื้อไก่สาวมาจากฟาร์ม ซึ่งไม่ว่าเราจะซื้อมาจากฟาร์มไหนๆก็จะได้ไก่มารุ่นเดียวกันก็คืออายุในช่วงระหว่าง 17-18 สัปดาห์ เราจะต้องมาเลี้ยงต่อประมาณ 1 เดือน แม่ไก่ถึงจะเริ่มให้ไข่นะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะมีรายได้จากการขายไก่ ขายไข่ผู้ผิด แต่ระหว่างเดือนแรก เราจะยังไม่มีรายได้ ในขณะที่แม่ไก่ต้องกินอาหารนะคะ การเลี้ยงไก่ไข่ในช่วงแรกๆเราก็ควรจะให้เขากินเพียงอาหาร สำเร็จรูป เพียงอย่างเดียวจะไม่ให้อาหารเสริมอื่นใดๆนะ เพื่อเร่งบำรุงรังไข่ให้สมบูรณ์เพื่อที่แม่ไก่จะออกไข่ให้เราเร็วๆนะคะ หลังจากที่ ไก่ไข่ได้ ระยะหนึ่งแล้วคิดว่าเขาสมบูรณ์แล้ว เราค่อยเสริมอาหารอย่างอื่นได้ เช่นหยวกกล้วยแหนแดงแบบนี้นะคะ เอามา เสริมได้ผสมกับอาหารไก่ให้เขากินเพื่อลดต้นทุน เพราะว่าการเลี้ยงอาหาร สำเร็จรูปอย่างเดียวก็มีต้นทุนที่สูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่การลดต้นทุนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีเสมอไป การลดต้นทุนอาจจะทำให้ แม่ไก่ ไข่น้อยลงหรือว่าหยุดไข่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราควรจะแค่เสริมเข้าไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จิกไข่แล้วจิกไข่แล้วจิกไข่แล้ว นี่เห็นไหม ไหม ไหม แย่งกันแย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่ แย่งกันใหญ่ โอ้โห นี่นะคะปล่อยไข่ไก่ไว้กับแม่ไก่ไว้นานไม่ได้เลยนะ แม่ไก่จิกกินนะ นี่ แย่งกันกินใหญ่เลย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเก็บไข่ไก่กันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเอาหรอก โอ้ยเขาไปแย่งกันใหญ่เลยอะ แย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่ มามามาขอไข่หน่อยขอไข่หน่อยออกไปออกไป แม่ไก่ก็จะไม่กลัวคนนะ ไก่พันไข่จะไม่กลัวคน ไข่สวยมากๆเลยนะคะ ไก่คอกนี้มีแม่ไก่อยู่120ตัว การให้อาหารไก่ก็จะให้ วันละ2ครั้ง ก็คือเช้ากับเย็น เฮ้ยดูฟองนี้ฟองนี้ฟองนี้ ฟองนี้ให้หวยด้วยทุกคน เห็นเหมือนกันไหม01ให้หวยด้วยนะฟองนี้ โดยปกตินะคะเราจะเลี้ยงไก่สาวมาประมาณ1เดือนถึงจะออกไข่นะ แต่ว่า แม่ไก่คอกนี้เลี้ยงได้10วันนะคะ แอดมินเลี้ยงได้10วันก็เริ่มออกไข่แล้วนะคะ การที่แม่ไก่จะออกไข่ ช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแม่ไก่ ขึ้นอยู่กับการดูแลของเจ้าของไก่นะคะ ถ้าดูแลดีให้อาหาร เขาอิ่ม ได้รับวิตามินเพียงพอได้รับโปรตีนเพียงพอก็จะออกไข่ให้เราเร็วนะ โอ้ ตีกันก็มี ไข่ฟองนี้ใหญ่มาก ฟองใหญ่มาก ไม่มีคนถือกล้องให้อ่ะ ลำบากนิดนึง ลำบากนิดนึง แม่ไก่ก็จ้อง จะมาจิกไข่ ไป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  ถ้าเขาเคยได้กินไข่นะเขาก็จะเคยตัวเนี่ย เคยได้กินไข่ไก่ ราคาอาหารสำเร็จรูปอยู่ที่กระสอบละ450ถึง500กว่าบาทเลยนะคะ1กระสอบมี30กิโล สามารถเลี้ยงไก่ได้300ตัวต่อวัน ไก่1ตัวกินอาหารประมาณ1ขีดนะคะต่อวัน ขอดูไข่หน่อย ขอไข่หน่อยจ้า ขอไข่หน่อย โอ้โอ้โอ้ นี่ นี่ ลากมาเลย ลากมาเลย แม่ไก่จะไม่กลัวคนเลยนะเนี่ย จะเก็บไข่เสร็จไหมเนี่ย มารุมกันเต็มเลย เดี๋ยวมาเก็บ มาดูรังนี้ อึบอึบ ขอไข่หน่อย นี่นะ ไข่สวยๆเลยนะคะ นี่ ไข่สวยๆเลย ไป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  อุ้ย แม่ไก่อะ แม่ไก่จ้องจะจิกไข่ แม่ไก่จ้องจะมาจิกไข่ โอเค ในที่สุดเราก็เก็บไข่ได้สำเร็จนะคะ นี่ ได้ไข่สามแผง อุ๊ย 92 ฟอง แม่ไก่จำนวน 120 ตัวนะคะ คอกนี้ให้ไข่กับเรา 92 ฟองนะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยง ตอนเย็นก็อาจจะได้เพิ่มอีกนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราเอาไข่ออกไปเก็บข้างนอกก่อนนะ ก่อนที่จะโดนแม่ไก่จิกแตก โอเคนะคะสำหรับใครที่มีคำถาม อยากสอบถามก็ยินดีตอบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะเอาไข่ไปเก็บก่อน โอเคแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ออกไปออกไป